วันนี้ก็ภารกิจแน่นเอียดเลยค่ะ แต่ภารกิจหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะคะ ก็คือการไปเปิดงานที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์งานนี้เป็นงานที่นำสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นชุมชน เอามารวมกันจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ค่ะ งานใหญ่งานจัดแบบชนิดที่มีผู้ประกอบการต่างประเทศเข้ามาเป็นคู่เจรจาการค้าด้วย และก็ผู้ประกอบการในไทยนำสินค้ามากมายไปแสดงด้วยงานนี้เรียกว่างานแสดงสินค้า STYLE Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ครั้งที่ เจ็ด แล้วค่ะที่จัดขึ้น
ถือเป็นเวทีระดับนานาชาติ ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนะครับสำหรับสินค้าไลฟ์สไตล์แฟชั่น งานฝีมือท้องถิ่นเป็นแหล่ง รวมความคิดสร้างสรรค์การออกแบบนะครับเป็นข้อพิสูจน์และจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรมและพลังที่มีศักยภาพของไทย สินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นของไทย ที่สำคัญเนี่ยมาจาก เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการขนาดเล็ก ถึงร้อยละ เก้าสิบ ครับคุณชดา
ค่ะ ซึ่งในส่วนของผู้ประกอบการรายเล็กนี่นะคะ รายเล็กรายย่อยเนี่ยเวลาเขาทำงานเขาเปิดบริษัทมาก็จะมีการจ้างงานถูกไหมคะ
ครับ
ปรากฏว่าเขาเขาไปดูหน่อยว่าเอ๊ะเกิดการจ้างงานกันมากขนาดนี้ ปรากฏว่ามีมากกว่า สองล้านคนทั่วประเทศนะคะ ที่ได้รับการจ้างงาน ทีนี้เรามาพูดถึงนวัตกรรมกันนิดนึงค่ะ นวัตกรรมของสินค้าของผลิตภัณฑ์ที่ถูกนำมาโชว์ ไม่ใช่แค่ว่าคุณมีสินค้าคุณมีผลิตภัณฑ์แล้วคุณจะออกแบบมาได้สวยงาม อย่างเดียวแล้วคุณจะขายได้ไม่ใช่นะคะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่มันจะต้องมีในยุคสมัยนี้เลยก็คือเรื่องของเทรนด์ที่มันทันตามโลก เทรนด์แบบไหนรู้ไหมคะที่ทันตามโลก เรื่องของเทรนด์รักโลก
ใช่ครับ
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
คือการผลิตการทำสินค้าออกมาเนี่ยต้องไม่ส่งผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของ อ่าเพิ่มคาร์บอนทำให้โลกร้อน แต่ตอนนี้เรียกโลกเดือดละ
อืม ใช่ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ถูกมาบรรจุอยู่ในงานนี้ค่ะ
ฮะ